สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับ JNA Channel ค่ะ USA นะคะ เพื่อนๆ สบายดีบ่คะ ข้อยก็สบายดีค่ะ เฮ็ดป่นปลาพี่น้อง ป่นปลาต้มหน่อไม้แล้วก็บักถั่วค่ะ กินแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง บ่เอาหลายกว่านี้ดอกผัก อยากกินแค่หน่อไม้นะพี่น้อง กับบักถั่ว แต่ว่าผักอยู่ในตู้เย็นก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะ แต่บ่คิดอยาก อันนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวเนาะค่ะ ที่ข้อยนึ่งนะค่ะ แช่ 10 นาทีนะพี่น้อง แช่น้ำร้อนแล้วก็เอาไปนึ่ง ข้อยแช่ 10 นาทีแล้วข้อยก็ล้างๆ แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ มันเร็วดีค่ะ อยากกินก็ได้กินทันที <laughs> ข้าวงามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เสียงดัง ย้านลูกตื่นพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินข้าว มื้อนี้กินข้าวโชว์กับป่นปลา ป่นปลาบักถั่วนี่ล่ะ ป่นปลานิลค่ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อปลาทู บ้านข้อยก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ตอนนี้กินข้าวเช้าค่ะพี่น้อง ข้าวเช้าบ่ายโมง เดี๋ยวจักหน่อยสามีก็ตื่นแล้วไปเฮ็ดงาน เมื่อคืนนี้ตัดผมหน้าม้าพี่น้องเอ้ย ตัดไปตัดมาสั้นซ้ำ <laughs> ลูกบ่อยู่ก็เฮ็ดคลิปได้สำบายเลยบาดนี้ สามีข้อยน่ะเพิ่นสิตื่น เพิ่นสินอนตี 5 คู่มื้อพี่น้อง 7 โมงเช้านี่ต้องตื่นแล้ว ตื่นมาหาเจเดนนะ เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่ตื่นน่ะ เพิ่นสิบ่พ้อเจเดนเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานบ่าย 2 ซี้นะ เลิก 5 ทุ่มจั่งซี้ บ่าย 2 มันก็ไปโรงเรียนแล้วเนาะ แต่ 7 โมงเช้า กลับมาลูกก็นอนแล้วจั่งซี้นะ ถ้าเพิ่นบ่ตื่น 7 โมงเช้า เพิ่นก็สิบ่พ้อลูกเด้อพี่น้อง ก็สิพ้ออีกเทื่อหนึ่งก็เสาร์อาทิตย์พู้น ทั้งที่อยู่บ้านเดียวกัน <laughs> วันเสาร์นี่ว่าสิพาแอรอนไปตัดผม ผมมันยาวพี่น้อง ข้อยตัดบ่ค่อยได้ มันบ่ให้ตัด ป่นปลาเนี่ยถามว่าแซ่บบ่ บ่แซ่บดอกพี่น้อง <laughs> ฝีมือเจ้าของอะพี่น้อง อยากกินฝีมือคนอื่น <laughs> คลิปข่อยคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ว่าข่อยเฮ็ดแล้วสิบ่ได้ตัดหลายนะพี่น้อง ปกติตัดทุกช็อตเลยพี่น้อง <laughs> มีคลิปนี้ละสิไปแบบลื่นไหลนะพี่น้อง ที่ว่าบ่ได้ตัดหลาย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ